ทำไมใครๆถึงยังรัก Google Maps แอปแผนที่ที่คนไทยส่วนใหญ่เลือกใช้ในการเดินทาง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Readyplanet Shift จะพาทุกคนไปเจาะลึกฟีเจอร์เด็ดๆใน Google Maps กันนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ มิมเคยได้ทำคลิปรีวิวนะคะ ฟีเจอร์ใหม่ของ Apple Maps ไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ไปดูสามารถไปรับชมกันได้นะคะ แต่ก็มีหลายคอมเมนต์นะคะ เมนต์เข้ามากันเยอะมากเลยค่ะ บอกว่า Apple Maps เนี่ยอาจจะสวยขึ้นจริงนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายเสียงเลยนะคะ ที่ยืนยันว่ายังไงตัว Google Maps เนี่ยก็ยังเป็นแอปแผนที่ที่หนึ่งในใจอยู่ดี ดังนั้นฟีเจอร์ของ Google Maps ที่มาแนะนำในวันนี้ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนเดินทางทุกคนแน่นอนค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้หรือยังไม่เคยได้ลองใช้มาก่อน ดูจบแล้วรับรองว่าคุณจะใช้แอปนี้ได้คุ้มค่าเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวติดรถไปด้วยทุกที่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Readyplanet ไว้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ฟีเจอร์แรกค่ะ ฟีเจอร์ที่ช่วยในการวางแผนทริปสำหรับสายเที่ยวที่ต้องการแวะสถานที่ต่างๆนะคะ ระหว่างทางนะคะ หรือคนที่มีธุระเยอะๆนะคะ ที่วันหนึ่งเนี่ยจะต้องไปแวะ สามสี่ ที่เลยนะคะ บางครั้งเนี่ยก็วางแผนไม่ถูกค่ะว่าจะต้องไปแวะที่ไหนก่อนดีนะคะ ให้ประหยัดเวลาที่สุด จะได้ไม่ต้องขับรถนะคะ หรือว่าเดินทางย้อนไปย้อนมา ปัญหานี้ค่ะจะหมดไปค่ะด้วยฟีเจอร์เพิ่มจุดแวะนะคะ หรือว่า Add Stop นั่นเองค่ะต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานตัว Add Stop หรือการเพิ่มจุดแวะกันนะคะ ก็มาที่แอป Google Maps ของเรานะคะ ค้นหาสถานที่นะคะ ก็มาตรงช่องค้นหาที่นี่ตรงนี้ได้เลย สมมติว่ามิมจะเดินทางไปพัทยานะคะ ก็กดเลือกตรงนี้เมืองพัทยา อ๋อ ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะกดเส้นทางนะคะ อ่าก็จะเห็นว่าตัว Google Maps นะคะ ก็จะโชว์เส้นทางต่างๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นเป็นสีน้ำเงินเข้มๆตรงนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยปกติแล้วตัว Google Maps ค่ะ เขาจะแนะนำเป็นเอ่อเส้นทางที่เดินทางได้เร็วที่สุดนะคะ มาให้เรานะคะ แต่ว่าก็จะมีเส้นทางอื่นๆด้วยนะคะ ที่โชว์เป็นเอ่อสีฟ้าอ่อนๆตรงนี้ก็จะเอาไว้ให้เป็นตัวเลือกของเรา ถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยจะถนัดในการที่จะเดินทางเส้นนี้มากกว่า ก็สามารถเลือกเปลี่ยนรูทได้นะคะ สมมติว่าเราสามารถซูมได้นะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นรูทนี้ ก็เอามือมาจิ้มตรงเส้นนี้ได้เลย อ่ะนะคะ แล้วก็ยังจะบอกด้วยนะคะว่าเส้นเส้นนี้นะคะ มีค่าผ่านทางหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะสะดวกสำหรับคนที่จะต้องอาจจะต้องเตรียมในเอ่อเรื่องของเงินสดนะคะ หรือว่าบัตรเครดิตนะคะ ในการที่จะเอาไว้จ่ายค่าผ่านทางด้วยนะคะ จากนั้นมาดูแถบด้านล่างนะคะ ก็จะมีปุ่มชื่อว่าเพิ่มจุดแวะตรงนี้นะคะ เราก็กดไปได้เลยนะคะ อ่าจากนั้นค่ะตัว Google Maps จะขึ้นมานะคะ ว่าเพิ่มจุดแวะพักในเส้นทาง ก็จะมีเป็นตัวเมนูปั๊มน้ำมัน ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเหมือนพยายามหาในเส้นทางนั้นนะคะ มันมีร้านอะไรหรือว่าปั๊มน้ำมันนะคะ ในเส้นทางนั้นเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ สมมติว่าในที่นี้มันจะเลือกเป็นร้านอาหารนะคะ อ่ะก็รอระบบนิดหนึ่งอ่ะพอเลือกไปแล้วนะคะ ก็จะมีร้านอาหารแนะนำมาได้เลยนะคะ ว่าระหว่างเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปพัทยาเนี่ยนะคะ เขามีร้านอาหารอะไรบ้างอ่ะในที่นี้สมมติว่ามิมเอ่ออาจจะเลือกเป็นร้านอาหารนี้นะคะ อ่ะเลือกเข้าไปเพิ่มจุดแวะพักนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย อ่ะ ก็จะเห็นว่าถ้าเรามาดูในแมปของเรานะคะ ตัว Google Maps นะคะ เขาก็จะเพิ่มเป็นจุดเอ่อ A ตรงนี้ให้เรานะคะ นอกจากเพิ่มจุดแวะโดยการกดปุ่มด้านล่างนี้แล้วนะคะ สามารถกดที่จุดสามจุดด้านบนขวาตรงนี้ได้นะคะ ว่าแก้ไขจุดแวะตรงนี้ นะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เราก็จะขึ้นเป็นตำแหน่งมานะคะ ก็จะเริ่มจากตำแหน่งแรกเลยนะคะ ว่าตำแหน่งของคุณนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะไปแวะที่ร้านอาหารนี้นะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่งหรือร้านคาเฟ่กาแฟอะไรต่างๆ แล้วแต่เลยนะคะอ่าทีนี้ถ้าเรายังอยากเพิ่มจุดแวะเพิ่มเติมนะคะ สมมติว่าตรงนี้เราอาจจะแวะพักเป็นร้านกาแฟเพิ่มนะคะ ก็ กดค้นหาแล้วก็กดร้านกาแฟ นะคะ จากนั้นร้านกาแฟแนะนำในเส้นทางที่เรากำลังเดินทางเนี่ยก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ หรือสังเกตจากตัวแผนที่ก็ได้นะคะ ก็จะมีไอคอนสีแดงๆเป็นร้านกาแฟให้เลือกเต็มเลยนะคะ อ่ะแต่ทีนี้เราก็สามารถมาเลือกตามรายการที่ระบบเนี่ยโชว์มาได้นะคะ แล้วก็จากนั้นกดเพิ่มจุดแวะ อ่ะ จากนี้ก็จะมีจุดแวะให้เราเพิ่มเติมแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ พอเวลาเราเพิ่มจุดแวะอะไรต่างๆนี้แล้วนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ โดยที่เอา เอ่ออย่างเช่น มากดตรงนี้นะคะ ตรง ตรงขีดสามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะต้องอ่ะจากร้านอาหารแล้วเรามาแวะร้านคาเฟ่นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยไป สถานที่เป้าหมายของเรานะคะ คือเมืองพัทยานั่นเอง กดเสร็จสิ้น อ่ามีบอกนะคะว่าจากตำแหน่งของเราเพิ่มสองจุดแวะนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ปลายทางก็คือพัทยา จากนั้นนะคะกดเริ่มต้นเดินทาง นอกจากนี้นะคะ ตรงปุ่มด้านขวาตรงนี้นะคะ ยังมีเป็นปุ่ม Search ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าระหว่างที่เราเดินทางอยู่นะคะ แล้วก็เราต้องการค้นหาสถานที่เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มเป็นจุดแวะ ก็สามารถกดที่ไอคอนตัวแว่นขยายตรงนี้ได้นะคะ เพื่อค้นหาอ่ะอาจจะเป็น ค้นหาเป็นแบบหาด อาจจะไปแวะหาดบางแสนก่อนสมมุตินะคะ อ่ะ นี่นะคะเนี่ยมันก็จะถามนะคะว่าเพิ่มเป็นจุดแวะอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ก็สามารถเพิ่มตรงนี้เข้าไปได้ อ่า เท่านี้เลยค่ะในการเพิ่มจุดแวะนะคะ ในการที่เราจะเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะคะ นอกจากอันนี้เป็นวิธีในการที่วางแผนทริปเที่ยวนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะใช้ชีวิตนะคะ อาจจะอยู่ในเมืองในกรุงเทพหรือว่าสถานที่ใกล้ๆบ้านต่างๆ แล้วเราต้องเดินทางไกลนะคะ แล้วก็ต้องไปแวะในจุดต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้นะคะ เพื่อประหยัดเวลาในการเดินทางค่ะ ฟีเจอร์ที่สองค่ะ วางแผนเส้นทางล่วงหน้าหรือตั้งเวลาออกเดินทาง อยากรู้ว่าถ้าออกจากบ้านพรุ่งนี้เช้าตอน เจ็ดโมงจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ ถึงที่ทำงานหรือถึงจุดหมายที่เราต้องการไปถึงนะคะ Google Maps ค่ะ มีฟีเจอร์ที่เราสามารถตั้งเวลาออกเดินทางหรือเวลาที่เราอยากไปถึงได้เลยนะคะ ช่วยวางแผนชีวิตล่วงหน้าแบบมือโปร หมดกังวลเรื่องการเดินทางในช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ หรือกลัวจะไปถึงที่หมายไม่ตรงเวลาค่ะ ก็สมมติว่ามิมจะเดินทางไปนะคะ เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ก็ให้กดเข้าไปเลยนะคะ อ่ะจากนั้นให้กดเส้นทางค่ะ จะเห็นจุดสามจุดอยู่ขวาบนตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ จะเห็นเป็นตัวเลือกต่างๆเลยนะคะ จะมีเมนูหนึ่งค่ะ ชื่อว่ากำหนดเวลาออกเดินทางและถึงจุดหมาย ผมจะเลือกตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ ถ้าสมมติว่าเราอยากรู้ว่าเอ่อเราจะออกเดินทางช่วงเวลาไหนนะคะ ก็สมมติว่าเป็นวันนี้ตอนหกโมง แล้วเราจะถึงที่หมายกี่โมงนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นวันนี้นะคะ เป็นวันที่สี่กรกฎาคมนะคะ ตอนหกโมงนะคะ จากนั้นกดเสร็จสิ้น อ่าตัว Google Maps นะคะ ก็จะมีบอกเส้นทางนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่จะใช้ในการเดินทางนะคะ ว่าปกติถ้าเราออกเดินทางนะคะ ตอนหกโมงนะคะ จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบสี่ถึงสี่สิบ นาทีนะคะ พร้อมบอกเส้นทางใน Google Maps ให้ด้วยนะคะ ว่าเส้นทางตรงนี้นะคะ ปกติใช้เวลา สิบสี่ถึงสี่สิบ นาที พร้อมมีค่าผ่านทางด้วยนะคะ อ่าถ้าเราโอเคนะคะ จากนั้นเราก็อาจจะกดเริ่มต้นได้ต่อไปนะคะ เราจะลองเป็นกำหนดเวลาที่เราต้องการถึงปลายทางนะคะ ก็ให้มากดตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเซ็นทรัลพระรามเก้า จากนั้นกดเส้นทางค่ะ แล้วก็กดที่จุดสามจุดด้านบนขวาตรงนี้ เลือกกำหนดเวลาออกเดินทางและถึงจุดหมายตรงนี้ เลือกคำว่าไปถึงวันนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นสมมติว่ามิมใส่เป็นประมาณสองทุ่มละกันนะคะ ตรงนี้นะคะอ่าเราอยากไปถึงตรงเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ตอนสองทุ่มนะคะ จากนั้นกดเสร็จสิ้น ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีบอกแล้วนะคะ ว่าปกติเนี่ยจะใช้เวลา สิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องออกภายในหนึ่งทุ่มยี่สิบห้านะคะ เพื่อให้ไปถึงตรงเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ตอนสองทุ่ม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการวางแผนการเดินทางล่วงหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ ในการที่เราจะต้องเดินทางไปในสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็เราอาจจะใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ ในการใช้วางแผนในการเตรียมตัวที่จะออกเดินทางนะคะ ถือว่าประหยัดเวลามากๆเลยค่ะ ฟีเจอร์ที่สามค่ะ การแชร์ตำแหน่งให้กันแบบเรียลไทม์นะคะ แล้วก็การแชร์ความคืบหน้าในการเดินทางค่ะ ในส่วนของข้อนี้นะคะ มันจะมีอยู่สองแบบค่ะ ก็คือเป็นการแชร์ตำแหน่งแล้วก็แชร์เส้นทางใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวจะลองมาสาธิตให้ดูนะคะ แต่จุดเด่นของฟีเจอร์นี้ค่ะ ก็คือสำคัญมากเลยค่ะ เวลาที่เราจะไปนัดเจอเพื่อน หรือว่าอยากแชร์ให้คนในครอบครัวของเรารู้นะคะ ว่าเราอยู่ตรงไหนกำลังจะเดินทางไปไหนนะคะ ก็สามารถแชร์เส้นทางหรือว่าแชร์ตำแหน่งให้กันแบบเรียลไทม์ได้เลยนะคะ การแชร์เนี่ยก็จะสามารถเลือกหรือว่ากำหนดเวลาได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะแชร์เป็นชั่วโมง หรือจะแชร์จนกว่าปิดแอปเองก็ได้นะคะ ถือว่าสะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องคอยแชร์ location หากันบ่อยๆแล้วค่ะ ต่อไปเราจะลองมาดูนะคะ การใช้วิธีการแชร์ตำแหน่งกันก่อนนะคะ การแชร์ตำแหน่งค่ะก็คือจะเป็นการแชร์ให้เห็นว่าเอ่อเราอยู่สถานที่ไหนนะคะ เราอาจจะส่งเป็นตำแหน่งนี้นะคะ ให้กับคนในครอบครัวของเรานะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าโอเค ตอนนี้นะคะเราอาจจะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จากที่เคยเป็นการแคปหน้าจอนะคะ ส่ง location ให้กันในไลน์ก็เปลี่ยนมาใช้วิธีนี้นะคะ ใช้ยังไงนะคะ ให้มาที่ตัวโปรไฟล์ของเรานะคะ มุมขวาบนตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะดูเมนูที่ชื่อว่าการแชร์ตำแหน่งนะคะ อันนี้กดเข้าไปเลยนะคะ ตัว Google Maps นะคะก็จะมีบอกนะคะว่าการแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์ให้กับเพื่อนๆและครอบครัวนะคะ พวกเขาจะเห็นว่าคุณอยู่ที่ไหนนะคะ และแชร์ตำแหน่งให้คุณทราบผ่านแอปนะคะ และบริการของ Google ได้นะคะ ระบบนะคะก็จะทำการอัปเดตตำแหน่งของคุณนะคะ แม้ไม่ได้เปิดใช้แอปนี้อยู่นะคะ จากนั้นกดแชร์ตำแหน่งค่ะ ก็จะเห็นว่าตัว Google Maps ก็จะถามนะคะว่าแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์เนี่ยเราจะกำหนดเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่าจะเพิ่มเป็น สอง ชั่วโมงก็ได้นะคะ สาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็อัปเดตได้นะว่าการแชร์ตำแหน่งของเนี้ยเราต้องการให้คนในครอบครัวหรือคนที่เราแชร์ไปให้เนี่ยเขาเห็นตำแหน่งของเรานานแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นจนกว่าคุณจะปิดฟีเจอร์นี้ก็ได้นะคะ ก็คือเราคนที่แชร์เนี่ยสามารถกดหยุดฟีเจอร์นี้ได้นะคะ ว่าไม่ต้องการให้เขาเห็นตำแหน่งที่เราอยู่แล้วก็เลือกได้นะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมิมเลือกเป็นเป็นสามชั่วโมงตรงนี้ก่อนละกันนะคะ จากนั้นนะคะก็จะกดเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ มิมจะทำการแชร์ให้น้องสาวของมิมนะคะ มิมก็จะกดที่ ไลน์ ผ่าน ไลน์ นะคะ กดที่รายชื่อใน ไลน์ ได้เลย แล้วก็กดแชร์นะคะ ตอนนี้นะคะน้องสาวของมิมนะคะ เขาก็จะได้รับการแชร์ตำแหน่งของมิมนะคะ ผ่าน ไลน์ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากรู้ว่ามิมนะคะ อยู่ตำแหน่งตรงไหนนะคะ เขาก็สามารถกดดูผ่านลิงก์นั้นได้เลย ณ ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของหน้าจอที่น้องสาวของมิมได้รับการแชร์ตำแหน่งของมิมนะคะ ก็จะเห็นว่าพอกดเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นเป็นตำแหน่งสีฟ้าๆเป็นจุดตรงนี้นะคะ ก็เป็นการแสดงให้เห็นแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ว่าตอนนี้มิมอยู่นะตำแหน่งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลย ต่อไปนะคะจะเป็นการแชร์อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการแชร์ความคืบหน้าในการเดินทางนะคะ อันนี้ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ จากการแชร์ตำแหน่งเนาะ ก็คือจะเป็นการที่สมมติว่ามิมจะมีการเดินทางไปสยามพารากอนนะคะ แล้วก็มิมก็จะมีการเหมือนอัปเดตให้เพื่อนมิมนะคะ ว่ามิมเนี่ยเดินทางหรือว่าขับรถถึงไหนแล้วนะคะ ก็จะใช้วิธีการแชร์ความคืบหน้าตรงนี้นะคะ ให้มาทำการค้นหาสถานที่ตรงนี้นะคะ กดเลือกสยามพารากอนเป็นเป้าหมายของเรานะคะอ่าจากนั้นนะคะมิมจะกดเส้นทาง ขับรถยนต์ส่วนตัวไปนะคะ จากนั้นกดเริ่มต้น อ่า จากนั้นนะคะเลื่อนขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นคำว่าแชร์ความคืบหน้าการเดินทางนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อ่าจากนั้นนะคะตัวเลือกก็จะคล้ายๆกับการแชร์ตำแหน่งนะคะ ก็คือให้เลือกเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ ถ้ามิมจะแชร์ให้เพื่อนของมิมนะคะ ผ่าน ไลน์ หรือว่าแชร์ให้แบบคนในครอบครัวของเรานะคะอ่าในที่นี้ นอกจากนี้นะคะ มันก็จะสามารถแชร์เป็นข้อความนะคะ ผ่านอีเมล ผ่าน ไลน์ นะคะ หรือว่าผ่านโปรแกรมอื่นๆได้ด้วยนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวมิมเลือกแชร์ผ่าน ไลน์ ละกันนะคะ อ่าแล้วก็แชร์ไปให้น้องสาวของมิมนะคะ กดแชร์ อ่ะตอนนี้นะคะ Google Maps นะคะ ก็จะบอกว่ากำลังแชร์ตำแหน่งของคุณจนกว่าคุณจะไปถึงน้องสาวของมิมนะคะ ก็จะได้รับการแชร์ความคืบหน้าในการเดินทางแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการที่ได้รับการแชร์ความคืบหน้าการเดินทางของมิมนะคะ น้องสาวของมิมก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูทเส้นทางการเดินทางเลยนะคะ ถ้ามิมเริ่มขับรถนะคะ แล้วก็เดินทางไปยังสยามพารากอนนะคะ แล้วก็มิมขับถึงตรงไหนอาจจะถึงแบบเส้นสุขุมวิทอย่างนี้นะคะ ก็น้องสาวของมิมนะคะ ก็จะเห็นตามรูทเส้นทางนี้เลยค่ะ ฟีเจอร์ที่สี่ค่ะ ดูความหนาแน่นของสถานที่ เบื่อไหมคะ เวลาที่เราไปคาเฟ่ไปห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็คนเยอะมากนะคะ บางครั้งก็หาที่นั่งไม่ได้เลยนะคะ หรือแม้แต่ไปห้างแล้วต้องรอต่อคิวนานๆ Google Maps ค่ะ เขามีฟีเจอร์ที่ให้เราสามารถดูความหนาแน่นของสถานที่ได้ล่วงหน้านะคะ ให้เราค่ะรู้ว่าช่วงเวลาไหนคนเยอะไหม จะได้หลีกเลี่ยงได้ล่วงหน้าเลยค่ะสำหรับวิธีการใช้ฟีเจอร์นี้นะคะ สมมติว่าเดี๋ยวมิมจะเดินทางไปร้านกาแฟสตาร์บัคนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามนะคะ ก็มาทำการค้นหาสถานที่ค่ะ เลือกเป็นสตาร์บัค ไอคอนสยามกดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อดูข้อมูลได้นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะก็จะมีข้อมูลตั้งแต่ตัวคะแนนรีวิวเลย บอกระยะเวลาในการเดินทางนะคะว่า ห้าสิบสอง นาทีนะคะะร้านกาแฟนี้นะคะมีเหมือนเรทราคานะคะ ประมาณกี่บาทนะคะ ในที่นี้ก็ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเป็นต้นนะคะ เวลาเปิดปิด สี่ทุ่มนะคะอ่ะก็จะมีรูปภาพด้วยนะคะ เป็นรูปภาพตัวอย่างว่าสถานที่สภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะคะ ในสถานที่ที่เราจะไปอ่ะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีเห็นเป็นภาพรวมนะคะ ก็จะเป็นภาพรวมข้อมูลของร้านกาแฟนั้นนะคะ มีเมนูอะไรบ้างเราสามารถเลือกดูได้เลยนะคะอ่ะมีรีวิวยังไงบ้างนะคะ จากคนที่ไปใช้งานคะแนนเท่าไหร่นะคะอ่ะมีความคิดเห็นต่างๆ มีรูปภาพให้เราชมด้วยนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ ก็จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนขึ้นมานะคะ มาดูนะคะ ก็จะมีรีวิวต่างๆตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นฟีเจอร์ในการดูความหนาแน่นนะคะ หรือว่าเวลายอดนิยมของคนที่ไปร้านนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นเวลายอดนิยม ถ้าใครใช้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะขึ้นเป็น popular times อะไรอย่างนี้นะคะ สังเกตนะคะ เวลาตอนนี้คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ มันก็จะมีบอกว่าเป็นเวลาสดด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ ตรงร้านกาแฟสตาร์บัคตรงนี้ก็อาจจะเริ่มไม่ว่างนะคะอ่ะหรือว่าอาจจะดูเป็นกราฟ peak สูงๆนะคะก็มันก็จะมีบอกนะคะอย่างเช่นตัวเวลาสองโมงนะคะมักจะเริ่มไม่ว่างนะคะหรือว่าอาจจะเป็นบ่ายโมงอ่ะมักจะยุ่งระดับปกติอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นเวลาอย่างเช่น สิบเอ็ดโมงไม่ว่างนะคะหรือว่าบางครั้งนะคะก็อาจจะยังไม่ได้มีคนเข้าร้านมากนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านตรงนี้ด้วยนะคะก็สามารถมาดูตรงเวลายอดนิยมตรงนี้ได้หรือเราสามารถที่จะเลือกเป็นวันอื่นได้นะคะตรงนี้เป็นวันศุกร์เนาะก็คือเป็นเวลาณตอนนี้ถ้าเราอยากดูเป็นอาจจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เราอยากดูว่าเวลายอดนิยมนะคะของร้านนี้เนี่ยคนจะเยอะช่วงเวลาไหนอ่ะเราก็เลือกเป็นวันเสาร์แล้วกดเสร็จสิ้น อ่ะอันนี้ก็จะมีกราฟเวลานะคะมาให้เราได้เลือกดูนะคะก็สังเกตตรงนี้นะคะกราฟก็จะพีคๆตรงนี้นะคะตอนเอ่อสี่โมงนะคะมักจะยุ่งระดับปกติอ่ะเราอาจจะหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปที่ร้านเวลานี้ก็ได้นะคะอ่ะอาจจะไปเช้าหน่อยนะคะหรือว่าอาจจะไปแบบช่วงบ่ายๆก็จะสามารถทำให้เราอาจจะหาที่นั่งได้มากขึ้นนะคะไม่ต้องรอไปต่อคิวนะคะตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะในการที่เราจะเดินทางไปสถานที่ต่างๆที่คนเยอะๆนะคะก็จะได้วางแผนถูกว่าเราควรจะไปกี่โมงค่ะฟีเจอร์ที่ห้าค่ะการบันทึกที่จอดรถเวลาเราไปห้างสรรพสินค้าโรงแรมหรือสถานที่ต่างๆที่เราจะต้องมีการเอารถไปจอดหลายคนนะคะคงเคยลืมนะคะว่าเราจอดรถไว้ที่ไหนโซนไหนนะคะหรือถ้าการลืมเนี่ยเราก็จะทำการถ่ายรูปเสาที่จอดรถนะคะหรือว่าสถานที่บริเวณใกล้เคียงรอบๆตรงนั้นไว้ใช่ไหมคะแต่ไม่ต้องกังวลไปแล้วค่ะเพราะว่า Google Maps ค่ะเขามีฟีเจอร์บันทึกที่จอดรถให้เราด้วยนะคะตรงนี้นะคะคือจุดจอดรถของมิมนะคะกดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะสามารถเลือกได้นะคะว่าบันทึกสถานที่จอดรถนะคะตรงปุ่มนี้เลยอ่ะก็กดเข้าไปตามในรูปภาพนี้นะคะก็จะมีเขียนไว้ว่าคุณจอดรถไว้ใกล้กับที่นี่นะคะในที่นี้เดี๋ยวมิมจะแชร์ให้น้องสาวของมิมนะคะเราก็ไปกดที่คุณจอดรถไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะมันก็จะขึ้นมาว่าที่จอดรถที่บันทึกไว้นะคะอ่ะก็จะมีบอกตำแหน่งด้วยจากนั้นนะคะก็ทำการกดแชร์ค่ะ อ่ะมิมก็จะ แชร์สถานที่นี้หรือการเลือกเป็นคัดลอกลิงก์หรือ แชร์เป็นรายการสำหรับการทำงานร่วมกันก็ได้นะคะอ่ะมิมเลือกเป็นอันนี้แชร์สถานที่นี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยมิมแชร์ผ่านไลน์ไปให้น้องสาวของมิมนะคะก็กดตรงนี้ไปเลยเท่านี้นะคะมิมก็ได้ทำการแชร์สถานที่จอดรถนะคะไปให้น้องสาวมิมเรียบร้อยแล้วในกรณีที่มิมอาจจะลืมนะคะหรือว่าเราไปตำแหน่งไกลๆแล้วอาจจะจำไม่ได้หรือว่ากดหาไม่เจออะไรยังไงนะคะก็สามารถให้น้องสาวนะคะช่วยดูข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมได้ค่ะอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆแล้วก็เป็นการป้องกันการลืมของเราด้วยค่ะฟีเจอร์ที่หกค่ะเส้นทางเลี่ยงรถติดนะคะและดูข้อมูลการจราจรสดค่ะ Google Maps นะคะไม่ได้แค่พาเราไปถึงสถานที่เป้าหมายเท่านั้นนะคะแต่ยังช่วยเลือกทางที่รถติดน้อยกว่าได้ด้วยด้วยข้อมูลการจราจรสดจากผู้ใช้จริงนะคะเหมาะมากในการเดินทางในกรุงเทพนะคะหรือว่าที่ที่มีรถติดนะคะนอกจากนี้นะคะยังสามารถเลือกที่จะเลี่ยงค่าผ่านทางนะคะหรือเลี่ยงทางหลวงอะไรต่างๆได้เดี๋ยวจะลองมาดูนะคะว่าการ เลือกตรงนี้นะคะทำยังไงได้บ้างค่ะ สมมติว่าเดี๋ยวมิมจะเดินทางไปเมกาบางนานะคะมิมก็มาทำการ เลือกสถานที่ก่อนอ่าเป้าหมายตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะกดเส้นทางค่ะ อ่า จากนั้นมาดูที่จุดสามจุดด้านบนค่ะ เลือกที่จุดสามจุด แล้วก็กดที่ตัวเลือกค่ะ ก็จะเห็นว่ามีในส่วนของเลี่ยงค่าผ่านทาง เลี่ยงทางหลวง เลี่ยงเส้นทางเรือต่างๆนะคะ ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวมิมจะเลี่ยงเป็นค่าผ่านทางนะคะ เพราะว่าไม่ได้รีบในการเดินทางอะไรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ขับรถนะคะ ไปถนนเส้นหลักปกติได้ ก็เลือกตรงนี้ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะลองมาดูตรงแมปของเรานะคะ มันก็จะขึ้นเป็นสถานที่นะคะ สังเกตก็จะเป็นถนนสายหลักนะคะ ที่ไม่ได้ต้องขึ้นทางด่วนนะคะอ่ะตรงนี้ก็สะดวกมากๆเลยสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รีบ แล้วก็ต้องการเหมือน save เงินของเราด้วยนะคะอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าเรา ค่อนข้างเร่งรีบนะคะ ต้องการไปถึงจุดหมายโดยเร็วนะคะ เลี่ยงรถติดมากๆเลยเนี่ย ก็ต้องมีการใช้ทางด่วนนะคะ หรือว่าทางหลวงต่างๆนะคะ ก็มาปรับตรงนี้ได้นะคะอ่ะตรงนี้นะคะ ก็คือเราไม่ได้ต้องเลี่ยงค่าผ่านทางอะไรต่างๆนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะก็สังเกตว่าตัว เส้นทางของ Google Maps ที่แนะนำเรามานะคะ ก็เป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดใช่ไหมคะ แล้วก็รถติดน้อยที่สุด แล้วก็มีค่าผ่านทางด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เรานะคะไปถึงสถานที่ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้ก็ Google Maps เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยในการนำทางของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ ฟีเจอร์สุดท้ายค่ะ การบันทึกสถานที่โปรดใน Google Maps นะคะ ใครนะคะที่เป็นสาย cafe hopper นะคะ หรือว่าชอบไปเที่ยวแล้วไปเจอสถานที่ถูกใจต่างๆนะคะ เจอร้านอาหารนะคะ หรือว่าจุดถ่ายรูปอะไรต่างๆ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราอยากเดินทางไปอีกนะคะ เราสามารถนะคะเก็บ list นะคะ หรือว่าบันทึกสถานที่ต่างๆ ตรงนั้นนะคะ ลงบน Google Maps ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูค่ะว่าทำยังไงค่ะ สมมติว่ามิ้มไปคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะ แล้วรู้สึกถูกใจเกี่ยวกับตัวกาแฟหรือว่าขนมต่างๆนะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราอยากเดินทางไปคาเฟ่นี้อีกนะคะ ก็ทำการค้นหาสถานที่ตรงนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะอยู่ณตำแหน่งของร้านนั้นเลยนะคะ ก็ทำการเลือกเข้าไปนะคะอ่ะจากนั้นนะคะก็จะขึ้นเป็นตำแหน่งของร้านนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นตัวเลือกคำว่าบันทึกนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อ่ะจากนั้นนะคะตัว Google Maps นะคะจะให้เราเลือกค่ะว่าสถานที่ตรงนี้เราต้องการตั้งชื่อเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มิมจะเลือกเป็นสถานที่โปรดตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากเพิ่มเป็นตัวรายการใหม่นะคะ อาจจะใส่เป็นคำว่าคาเฟ่โปรดก็ได้นะคะ เดี๋ยวมิมใส่เป็นคาเฟ่ชื่อคาเฟ่แล้วกันนะคะอ่ะ จากนั้นกดสร้างค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะ ตัวคาเฟ่ร้านนี้นะคะ ซึ่งมิมรู้สึกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมิมจะมาอีกนะคะ ก็จะมาปักหมุดนะคะอยู่ใน Google Maps ของมิมเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมติว่าในครั้งหน้านะคะ เราต้องการเดินทางไปร้านคาเฟ่นี้อีกนะคะ เราก็สามารถมากดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะ กดที่เมนูบันทึกแล้วอ่ะก็จะมีรายการที่เรา list ไว้นะคะว่าคาเฟ่นะคะ ก็กดเข้าไปเลย อ่ะต่อไปนะคะเราก็สามารถไม่ต้องค้นหาสถานที่นี้แล้วนะคะ ก็กดแค่ list ที่เราปักหมุดไว้นะคะ ก็เดินทางได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ และนี่ก็คือฟีเจอร์เด็ดๆใน Google Maps ที่เอามาฝากกันในคลิปนี้นะคะ Google Maps ยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนที่จะช่วยให้เราใช้ในการนำทางได้ง่ายและสบายมากขึ้น และนำพาเราค่ะไปยังเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าให้มิมสรุปง่ายๆ เหตุผลที่ Google Maps ยังคงเป็นแอปแผนที่ที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้ ก็เพราะความเก่งของมันนี่แหละค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือในเรื่องของความครอบคลุมแล้วก็ความแม่นยำนะคะ ที่มีข้อมูลเส้นทางแทบจะทุกตรอกซอกซอยเลยนะคะ โดยเฉพาะในประเทศไทยของเราหาตำแหน่งไหนสถานที่ไหนก็เจอนะคะสองค่ะก็คือในส่วนของข้อมูลแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ที่ถือว่าแม่นยำมากๆเลย และสามนะคะก็คือความง่ายค่ะที่ใครๆก็ใช้ Google Maps ไม่ใช่แค่แอปนำทางแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีฟีเจอร์ที่ช่วยทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสนุกมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Readyplanet Shift กันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ